สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรายังอยู่ที่ภูเรือกันอยู่นะคะ เมื่อวานพาไปไหว้พระที่วัดป่าห้วยลาดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็มาที่วัดอีกค่ะ ที่อำเภอภูเรือมีวัดหลายที่นะคะ ใครอยากจะมาไหว้พระสามารถมาไหว้พระที่อำเภอภูเรือได้ค่ะ ถ้ามีใครมีโอกาสที่จะมาเที่ยวนะคะ นี่ตอนนี้ก็เป็นทางเข้าวัดนะคะ ก็ขับมาทุกคนเห็นไหมคะอาคารด้านขวามือนะคะ นั่นก็คือตัววัดที่เรากำลังจะขับรถขึ้นไปค่ะ ทางเขาค่อนข้างแคบนิดนึงนะคะ รถอาจจะสวนกันยาก แต่วัดนี่ที่นี่สวยมากเลยค่ะ วัดนี้ชื่อว่าวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนะคะ มีความสวยสดงดงาม เรือนเอ่อศาลาเนี่ยทำมาจากไม้สักนะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะคะ ที่แกะสลักจากไม้สักค่ะเป็นน่าอัศจรรย์ใจมากเลยค่ะ เราทึ่งมากเลยที่มีไม้ขนาดใหญ่และคนไทยเนี่ยสามารถที่จะแกะสลักออกมาได้นะคะ เราก็ขับพาขับรถอ้อมมานะคะ ด้านหลังนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เดินไกลนะคะ บางคนเนี่ยขับรถมาตรงนี้จุดตรงนี้มันมีที่จอดรถหลายจุดนะคะ จุดจุดด้านหน้าอีกด้านหนึ่งก็มีนะคะ อันนี้เรามาจอดจุดด้านหลังนะคะ จุดด้านหลังแล้วก็โค้งเข้าไปอีก นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้จอดแล้วก็ถึงบริเวณลานเลยนะคะ วันนี้เรามากับญาติๆนะคะ บางคนก็เดินไม่ไหวนะคะ เดินยากลำบากเราก็เลยจอดใกล้ๆเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เดินได้สะดวกสะดวกนะคะ ไม่เขาบอกว่าเขาปวดปวดหัวเข่านะคะ เราก็เลยไปจอดให้ใกล้ๆนะคะ จอดแบบจอดด้านข้างศาลาสามารถที่จะขึ้นได้เลยนะคะ นี่นะคะที่เราจะเลี้ยวเข้านี่ก็คือเป็นที่จอดรถจุดแรกค่ะ แต่ใครที่เอ่ออาจจะมากับคนสูงอายุหรือว่าอาจจะมากับคนที่แบบว่าขาเดินไม่ค่อยได้ เดินไม่ค่อยดี หรือว่าเจ็บเข่าเหมือนญาติเรานะคะ ก็สามารถที่จะอ้อมไปด้านหลังนี่เลยค่ะ ตอนแรกเราจะจอดตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นบริเวณจอดรถด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีบันไดเดินขึ้นไปนะคะ ก็ ชันแต่ว่านิดหน่อยค่ะ ไม่ไม่ไม่เยอะนะคะ พอดีญาติเราบอกว่าเดินไม่ไหวนะคะ เราก็เลยต้องถอยรถแล้วก็ ไปอ้อมไปจอดอีกนะคะ ด้านในเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะคะ ก็สามารถเดินขึ้น ศาลานะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะบันไดซ้ายมือเนี่ยนะคะ ต้องเดินขึ้นไป แต่ก็ไม่ได้สูงมากนะคะ แต่ญาติเราเดินไม่ไหวก็เดี๋ยวเดินขับอ้อมไปด้านหลังค่ะ ขับอ้อมไปด้านหลังนะคะ ก็จะมีที่จอดรถแต่ว่าก็จำกัดนะคะอืมเท่าที่ดู กะประมาณคร่าวๆนะคะ ก็น่าจะได้ประมาณ สิบคันนิดๆนะคะ น่าจะจอดได้นี่เลยค่ะ อ้อมมา แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลานบริเวณจอดรถนะคะ ลานจอดรถ แต่ว่าก็ไม่เยอะมากนะคะ ถ้าคนเยอะก็อาจจะขึ้นมาแล้วไม่มีที่จอดนี่เลยค่ะ โชคดีเป็นของเรานะคะ มีที่จอดรถว่างหลายที่เลย วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ นี่แล้วก็จอดบริเวณตรงนี้นะคะ จุดแรกเลยนะคะ ที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยวของบริเวณวัดนี้ วัดนี้จะมีเยอะนะคะ หมายถึงว่ามีทั้งศาลา มีทั้งถ้ำนะคะ มีไม้ที่แกะสลักนี่ค่ะ พระพุทธรูปแกะสลัก ใหญ่มากนะคะ แล้วก็สวยงามมาก นี่สามารถมองเห็น มองลงไปสามารถมองเห็นวิวอำเภอภูเรือนะคะ เมืองภูเรือได้ทั้งเมืองเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นศาลาใหญ่นะคะ ที่มีพระนะคะ ประดิษฐานอยู่ด้านในนะคะ พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้านใน สวยมากเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าเขาเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะทางพระนะคะ ที่แบบว่าปางอะไรอะไรเงี้ย นะคะ ไม่ ไม่ ไม่มีความรู้เรื่องนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าศาลานะคะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูสวยสดงดงามมากเลยค่ะ เรามองว่าที่นี่คล้ายๆกับที่ เอ่อ วัดที่หลวงพระบางนะคะ แต่เราก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเขาได้รับอารยธรรมอะไรมาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตัว ตัวศาลาเนี่ยคล้ายๆกันตอนที่เราไปเที่ยวที่ลาวนะคะ ประเทศลาว เขาก็จะเหมือนศาลาก็จะเหมือนที่หลวงพระบางนะคะ วัดที่หลวงพระบางศาลาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในศาลานะคะ พระพุทธรูปก็จะแตกต่าง เอ่อ มีหน้าตาลักษณะแตกต่างออกไป แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเรียกว่าปางอะไร ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะ เราไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้ค่ะ แต่ก็พาญาติๆมาไหว้พระ แล้วก็ตัวเราเองก็ชอบมาไหว้พระด้วยนะคะ อันนี้เป็นประตูค่ะ แกะสลักด้วยไม้นะคะ สวยสดงดงามมากนะคะ ปราณีตวิจิตรงามมากๆเลยนะคะ ตามผนังเนี่ยเขาก็ประดับด้วยภาพแกะสลักนะคะ ที่เป็น เอ่อ บอกเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการด่าพ่อด่าแม่อะไรเงี้ยภายในวัดนะคะ ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวก็แวะมาไหว้พระได้นะคะ ที่นี่ที่ภูเรือค่ะ นี่เป็นศาลาบริเวณรอบๆนะคะ ศาลาใหญ่นะคะ ก็จะมีศาลาเล็กๆนะคะ รอบๆเรียงรายอยู่ประมาณ ถ้าเราจำไม่ผิดก็ สี่ห้า ศาลานะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ อยู่ในแต่ละศาลาเล็กๆด้วยนะคะ นี่ตัวอย่างเช่นศาลานี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินพา เดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปชมนะคะ ว่าภายในศาลามีพระพุทธรูปเล็กๆอยู่นี่เลย ก็จะมีคนมากราบไหว้เหมือนกันนะคะ นี่ภายในศาลาเล็กๆก็จะมีพระพุทธรูปแต่ละศาลาอยู่ค่ะอันนี้เป็นบริเวณด้านหลังนะคะ ที่จะเป็นบริเวณของถ้ำนะคะ ก็จะมีพระนะคะ ปางต่างๆนะคะ ประดิษฐานอยู่ นี่ก็จะเป็นเรือนอีกเรือนหนึ่งนะคะ ที่ลงมาจากด้านบนศาลาด้านบนนะคะ ก็จะมาติดกับถ้ำด้านหลัง นี่เลยค่ะที่เราบอกทุกคนว่าเป็นพระพุทธรูปไม้นะคะ ที่แกะสลักมาจากไม้ค่ะใหญ่มาก สูงใหญ่มาก เราทึ่งมากที่คนสามารถแกะได้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นปางห้ามญาตินะคะ พระพุทธรูปที่แกะสลักจากไม้นะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆค่ะ นี่ก็จะเป็นศาลาอีกศาลาหนึ่งนะคะ ด้านหลัง ภายในศาลาก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีบอกเรื่องราวต่างๆ เราเดินมาในถ้ำเดินมาอ้อมมาด้านหลังนะคะ ก็จะมีช่องให้ชมวิวแบบนี้เลยค่ะ สามารถชมวิวภูเรือได้ทั้งเมืองเลยนะคะ นี่เลย อยากให้ทุกคนได้มามองมาดูมาชมด้วยตัวเองนะคะ สวยงามมากค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ กดติดตามให้เราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนชมคลิปให้จบนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปที่ไปกินไปเที่ยวมาฝากอีกค่ะเรื่อยๆนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของเรา อันนี้ก็เป็นบริเวณวิวด้านหลังนะคะ มองมาด้านล่างก็จะเห็นวิวอำเภอภูเรือทั้งหมดค่ะ